สวัสดีครับ มาพอกับผมเซียนคนมันอีกแล้วครับ
เออ
มื้อนี้มีเมนูไก่ครับมื้อนี้
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำครับ โอ้เหลืองหุยๆเกือบแหลมเกือบดำ บ้านๆครับ ล้นโอ้ล้นไฟครับ
ครับนา
นี่ครับ ปลาไก่ครับ ไก่กินไก่ครับมื้อนี้ครับ
เออ
ไก่ขาไก่
ไก่ขาไก่
ไก่กินไก่
โอ้
ไก่ขาไก่
สวยงามครับผมโอ้ไก่นี่ก็3 โลนะครับนี่
เหี้ย
ไก่โอ่งไก่โอ่งใหญ่
นี่
เผา
ลง
มื้อนี้เฮ็ด
เออ
ไต่หม้อครับไต่หม้อครับมื้อนี้
ผู้บ่าวไทยบ้านของปลอม
ไต่น้ำไต่น้ำ
ช่องผู้บ่าวไทยบ้าน
เฮ็ดไปเปื่อยครับโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งบัดคั่วอีกครับผม
อ๋อครับ
โอเค
อ่ะ
มาครับพี่น้อง ต่อ กำลังคั่วครับ
เออ
กำลังสับเนื้อสับเนื้อพอคั่วเพิ่นก็ปกปกปก
พอครัวมันกำลัง
อิสุโรดไปเด้เสือสา อย่า
เนี่ย
จากอีหยัง
ประเทศอัน เห็นประเทศอันอินเดียมันคั่วไก่คั่วหยังคั่วง่ายอะพี่น้อง
อินเดีย สับคืออินเดียมึงดูโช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 โอ้
เออ โชโชโช
กี่โคกกี่โคก เดี๋ยวครับ
เออโอ้คมดีจังวะ
มึง โอ้เมียดกับคมเลยครับพอครัวมัน
เออ
เจ็บตีไงไซล่าชาแนลครับ
มื้อนี้มาเยี่ยมสพเพิ่น
มาเยี่ยมบ้านปาเก้งครับมื้อนี้
เออ เออ มาเยี่ยมสพเพิ่นนำเนี่ย
มาเยี่ยมหลวงพ่อครับมาเยี่ยมคนแก่พร้อมครับ
เลยเฮ็ด
ไอ้ไก่
ใต้น้ำอีก
ไก่โคลกโคลกเนาะมื้อนี้เนาะ
ไอ้ใต้น้ำ
ไต้น้ำละ แต่สูตรโคลก
สูตรครกครับสูตรพิเศษ
สูตรพิเศษ เบิ่งครับตามกันยาวๆเลยครับผม วิถี
อีสานมุ่นเตากับโอโล
อีสาน เด้อครับเตาห้องดังไฟไปขึ้นแล้วทางคุณกำลังล้างขี้แล้วทางคุณครับ
หีดใส่ หีดใส่ครับ
หีดใส่หีดใส่ ทางปลาไก่เราหีดใส่ครับแบ่งหน้าที่กันหลายที่ครับผมก็ทำคลิปอย่างเดียวครับผม
เออฝากติดตามเลยเด้อ
ฝากติดตามผมด้วยนะครับเซียนคนมันครับคือเก่าครับผม
คือเก่าครับพี่น้อง
ได้เฮ็ดกับอีสานเฮาได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ วิธี
บ้าน
แนวแซ่บๆบ้านๆ
หลายคนเอา ใส่อ่อนพอ
เออ
ทิ้งยาเลย นี่ครับเครื่องแกงเฮาตำเรียบร้อยแล้วครับบ่ได้ถ่ายตอนจังหวะตำ นี่ครับเครื่องแกงโอ้ หอมๆนะครับ สมุนไพรหาชนิด
หาชนิดครับ
พริกข่าตะไคร้
นี่
หัวหอม พ่อก็ตำจังหน่อยนะครับ จัง ยำไง ร่อนดูกร่อนดูก บอกงานนี้เด็ดโอ้ดูดเหนียวแน่นอนครับงานนี้
ดูเหนียวแท้ ของแซ่บ
ของแซ่บของแซ่บ
ของนัว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผม สุดยอดสุดยอด อาหารพื้นบ้าน อาหารอีสานทางเหนือ
อาหารทางเหนือเฮา
อีสานทางเหนือเนาะอีสานกินทางเหนือ มาเฮ็ดสู่เพิ่นกินครับ สูตรอีสานบ้านเฮาเนี่ยโอ้บอกว่าสุดยอดแน่นอนครับ แซ่บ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  บ่แซ่บนี่
แซ่บหลายพี่น้อง
จักสิว่าจั่งใดล่ะครับการันตีอย่างเดียวว่าแซ่บครับ
นี่
เฮ็ดยามใดก็เบิดตลอดนะครับบ่แม่นว่าเหลือนะครับ
ของแซ่บ
เหลือแต่หม้อแล้วครับผู้ใดมาช้า ครับครับตอนซับครับผม เดี๋ยวจังไปเบิ่งลงหม้อปรุง
ปรุงเครื่องเสียง
อีกเทื่อนึงครับผมอีกช็อตนึงครับ มาครับ
ได้ไหม
ขั้นตอนนี้ละขาดบ่ได้เบิ่งวิธีปรุงนะเพื่อ
รสดี
ทีมงานเฮาอยากไปเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะเบิ่งสอนวิธีปรุงมันครับ
รสดี2 ช้อนโต๊ะ
สวัสดีครับผม
2 ถึง 3
2 ถึง 3ใส่พอดีพอดี
รสดี พอดีพอดี
อันนี้สูตรมาตรฐาน
ใส่หลายที่เข้มสูตรมาตรฐานนะครับเด้อมันเป็นสูตร
ถ้ามันจืดก็ยังเติมไหมเนาะ
แมน
อันนี้ยังนี่
อันนี้ผงนัว
โอ้
ผงนัว2 ช้อนโต๊ะ
ใส่ไปอีกใส่หน่อยเนี่ย
โอ้โหสิบ่แม่นบ่ให้หยุดบ่แม่นตัวนี้
บ่ได้บอกหยุดเด้
ตาย
ใส่หลายแซ่บหลายครับผม
เกลือครับเกลือนิดหน่อย
เกลือเม็ดครับเกลือพอ
เม็ด1 ช้อนโต๊ะ
เบาครับผม
แล้วก็มีไอ้ ซีอิ๊ว ซอสหอย
ซีอิ๊วขาวมีแล้วไหม นั่นแหละขวดนี้แหละ
ซีอิ๊วขาวครับ ไม่มีอะไรแน่นอนขนาดซีอิ๊วดำยังบอกซีอิ๊วขาว
มีอะไรแน่นอนฉีดลงไปเลย
ประเทศไทย มีอะไรแน่นอน
อันนี้ก็แซ่บแล้วครับผมเครื่องเฮาก็ ตำไปแล้วครับ
ยังไงล่ะ
เอาอะไรอีก
พอแล้วพอแล้ว
พอก่อน
ชุดนี้โอเคแล้ว
คนคนคนคุเละคุเละคุเละ
เริ่มแล้วครับตอนนี้
ทำงานแล้ว โอ้ขนาดแค่ได้ลงไฟนี่หอมพริกแกงขึ้นเลย โอ้
แกงตำยังหนักเลย
ทำเอง
ทำดังนะครับพริกแกงครับ
ทำเองเลย
กุเล่เขาครับพี่น้อง
โอ้ โคกลกครับโคกลกใต้น้ำ ใต้น้ำแบบโคกลก เปื่อยกันครับร่อนดูครับสูตรนี้ก็เลย
ร่อนดูสูตรร่อนดู
แต่ที่มีสูตรพิเศษให้เบิ่งอยู่นะครับ
เนี่ย
ใส่หยังมันยังจะเปื่อยครับผมสูตรนี้บ่อยากบอกใครแต่ว่าผมอยากถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับผม
โอ้ เนี่ย เผยสูตร
เผยสูตรครับสูตรลับ
เนี่ย
สูตรไก่เปื่อยครับ สูตรโบราณ
โบราณโบราณ
ลำโบราณ
เพิ่นพาเฮ็ด
ปลาเห็ดครับ
สังกะสี
สังกะสี
ดูยังไงวะ
นี่ครับคุเล่
ผู้ยากสังกะสีมีหยังกะสา
คุเล่เข้าไปครับให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อครับผม น้ำเข้าเนื้อ
มีสักทีมีสักที
ต้องมีบุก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  แซ่บ น้ำใส่บ่ครับบ่นี่ได้จังได
น้ำบาดนี้น้ำมา
น้ำ เติมน้ำครับ รอเติมน้ำครับผม
เติมน้ำใส่ ข้างใส่เตาแล้ว
ขึ้นเตาเลยก็ได้ เตาเลยครับ
ไปก็โลเลย
โอ้มื้อนี้เฮาใส่แบบ
เตาแบบ
เตา บ้านๆครับผม
บ้าน
เฮ็ดวิถีบ้านๆเติมน้ำเข้าไปครับเบิ่งครับใส่น้ำส่ำใดครับ ไก่ส่ำนี้ก็เติมน้ำ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งสูตรพิเศษครับ สิเอาหยังใส่เนาะ
ข้างน้ำก่อน
ข้างน้ำมันทอดก่อนเนาะ
ข้างน้ำข้างหน้าก่อน
เนี่ย โอ้ควันหุยๆเลยครับผม มาครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับสูตรอีหยังนี่
สูตรเปื่อยไวครับ
สูตรเปื่อยไวครับบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ
ไก่เฮาไก่ตี
เนี่ยไก่ตีครับไก่3 โลคิดเบิ่งครับ
3 โลครับ
มันสิหยาบส่ำใดครับ
สามเกลือสามเกลอ
สามเกลอ
ใส่น้ำครับ
ใส่น้ำลงไปอีกบัดนี้
เนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยครับเบิ่งเชฟครับเป็นไงใส่ลาแท้แล้วเยี่ยม
เยี่ยม
จังมาเบิ่งบัดเปื่อยนะครับ
บัดเปื่อยนี่โอ้
โอ้เดี๋ยวสิร่อนดูกโชว์เลยครับ หูดปากนี่คือว่าโอ้
จัดการเลยล่ะ
ลื่นลงคอเลยบ่ต้องยำ
ต้องยำต้องยำ
โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามตอนเทใส่พระถาดพุ่นแล้วครับ มาครับพี่น้อง ไก่เฮาก็ได้ที่เด้อครับโอ้ เปื่อยเปื่อยครับครับ ไก่บ้านเดี๋ยวเฮาได้ไปดำใส่พระธาตุเลยนะครับ มา ไอ้เชฟตีเฮา
ไป
ไปครับเดินทาง มาครับผม มาครับโอ้เบิ่งครับโอ้ควันหึงไว้เลยครับเทเลยครับถาดเฮา เบิ่งครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ
พี่น้องไก่ใต้น้ำ
ไต่น้ำครับเปื่อยๆนะครับร่อนดูกร่อนดูกครับ
เปื่อยคักเลย
อันนี้คุณแม่เฮาก็ทากินได้โดนแล้วครับผมก็ สรรหาเมนูเด็ดๆมาให้
ขอบคุณคุณพ่อ
ขอบคุณพ่อเพิ่นนะครับที่เพิ่นให้ไก่มาตัวหนึงครับผม ที่มาเยี่ยมยามเราครับมื้อนี้ก็ได้พี่น้องบ้านเฮาเนาะ โอ้คักดีครับหอมมีห้วยครับ โอ้ยสุดยอดดีครับ อ้าวคุณแม่ชิมสักตอนนี้ เออ ชิมชิมชิมหน่อยชิมให้ดูหน่อย ดูครับดูครับโอ้ ตอนยังไงนะ เออตอนร่อนดูกนะร่อนดูกนะ เออนั่นแหละเออร่อนดูกเลยโอ้ยเปื่อยครับเปื่อยไปทุกตอนครับผม เปื่อยครับเปื่อย เออแมนอยู่ตีว่าซั่น แมนแล้วครับ นี่ของคุณแมวด้วยครับเบิ่งคุณแมวกินครับผม ช่วงนี้ครับโอ้ ผมก็หาเมนูดีๆมาให้คุณแม่เราได้กินแล้วครับ เออ โอ้ สุดยอดครับผม โอ้
กินด้วยกันก็ได้
ให้เชฟเพิ่นชิมเลยนะ เชฟ เชฟ เอาชิมให้ท่านผู้ชมเราได้เบิ่งนะครับ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะ เออ
เปื่อยๆเลยนะครับเด้อ
เออ ตอนเปื่อยๆเลย
พอเราให้ไก่มาตัวนึง
เบิ่งครับ โอ้ รสชาตินี่สุดยอดดีครับ เข้าปากเพิ่นเลยเด้อครับ อื้อหือ
อ่ะ หายไปไหนบ่ฮู้ มันเปื่อย
เออ ยกโป้นะ
แจ๋ว
แจ๋ว โอ้โห สุดยอดแล้วครับ
มา มาเด้อพี่น้อง
มา มา มาครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ข้าวเหนียวเฮาก็ได้ จานบักใหญ่เลยครับ นึ่งหัวได้แล้วครับ
ข้าวเหนียวอะไรโอไทยบอก
นึ่งครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม
เจ๊ ข้าวเหนียวแม่เสียอง
สุดใจครับ นี่ครับ ทางเจ๊เพิ่นก็นึ่งข้าวเหนียวมาให้ฮ้อนๆครับ มื้อนี้มาเยี่ยมบ้านเพิ่นครับมื้อนี้ สุดยอด สุดยอดครับผม
ว่าเพิ่นไก่มาต้มตัวหนึง
เออ ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
ไอ้ไก่ใต้น้ำ
เออ ใต้น้ำ
พอแล้วกิน
ครับผม
ทีมงานเจ้าของ ไก่เหลืองเต็มหม้ออีหลี
เออ
หลายครับพี่น้องไหม
หลายหลายหลายครับผม
ฝากติดตาม
โอ้ เอา จังใดก็ฝากติดตามช่องเซียนคนมันเด้อครับ ผมจะพอได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อครับ ฝากติดตามผมเด้อครับ กดซับสไครบ์หรือกดติดตามผมเนี่ยครับ เบิ่ง ขอให้เบิ่งก็ได้ครับ เบิ่งครับ เบิ่งวิถีอีสานเฮาเด้อครับ
กำลังใจให้
เออ กำลังใจเฮาเนาะ กำลังใจให้ผมเด้อครับ เซียนคนมันครับผม
พี่น้องเบิ่ง คนเบิ่ง
เออ จังใดก็ผมขอกราบกล่าวลาเขาเด้อครับ สวัสดีครับ